ตลอดสัปดาห์ที่แล้วน้องณัชชาสารวนอยู่แต่ในซูเปอร์มาร์เก็ตและไปเห็นสินค้ามากมายโดยเฉพาะพืชผักผลไม้วันนี้จึงมีคำศัพท์มาแนะนำเริ่มกันที่คำว่าฟักทองติดตามจากน้องณัชชาลูกสาวพี่บ๊อบครับ
สวัสดีค่ะ hello นีห่าว พบกันเช่นเคยกับณัชชาลูกสาวพี่บ๊อบใน Asia Connect คุณผู้ชมรู้ไหมคะ ว่า สัปดาห์นี้เนี่ยนะคะเราจะมาสอนทุกอย่างเรื่องผักค่ะ รู้ไหมคะว่าผักชนิดไหนคะที่น้องหนูชอบกินที่สุด ก็คือ ฟักทองค่ะ ฟักทองภาษาอังกฤษแบบไทยๆออกเสียงว่า pumpkin แต่ฝรั่งออกเสียงว่า pumpkin ดูปากณัชชานะคะ pumpkin ทบทวนอีกรอบนะคะ pumpkin ส่วนภาษาจีนออกเสียงว่าหนานกวาดูปากณัชชานะคะหนานกวาทบทวนอีกรอบนะคะหนานกวาหนานกวาพรุ่งนี้พบกันใหม่กับณัชชาลูกสาวพี่บ๊อบใน Asia Connect สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไจ้เจี้ยน